สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับว่าพุทธอิสระออกโรงหนุนฝ่ายความมั่นคงอย่าปล่อยกบฏลอยนวล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับพุทธอิสระซึ่งเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยได้โพสต์ ข้อความลงไปใน เฟซบุ๊ก นะครับถึงพลตรีปราโมทพรหมอินทร์ซึ่งเป็นรองแม่ทัพภาคที่สี่ และเป็นโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เกี่ยวกับเรื่องแถลงการของ ขบวนการนักศึกษาแห่งชาติที่ได้จัดการปาฐกถาพิเศษเรื่องการกำหนดอนาคตตนเองนะครับ พุทธอิสระบอกว่าอย่างนี้ครับ เอาแล้ว กูว่าแล้ว ว่าขุนทหารเนี่ยเขาคงไม่กินเบี้ยหวัดหลวงฟรีๆแล้วก็อยู่เฉยๆหรอก ด้วยใจที่เหิมเกริมทรนงพยองลำพองย่ามใจ คิดว่าพวกกูเนี่ยได้ร่วมรัฐบาลอำนาจล้นฟ้า เช่นนี้ อะไรที่กูคิดอะไรที่กูอยากทำ อะไรที่กูต้องการที่สู้อุตส่าห์อดทนรอมาอย่างเนิ่นนานต่อจากนี้ไปเนี่ยกูจะไม่ทนและกูจะไม่รออีกแล้ว เพราะกูมีอำนาจแล้ว กูจะคิดอะไรกูจะทำอะไรกูจะพูดอะไรใครหรือจะมากล้าหือกับกู ประเทศนี้เนี่ย พวกกูนี่มีอำนาจมากที่สุดแล้ว ก็นี่แหละครับ ด้วยหลักคิดแบบนี้เนี่ยเหล่าพวกติ่งส้มเช้งทั้งหลายมันถึงได้กล้าประกาศทำประชาวิจารณ์จะแบ่งแยกรัฐปัตตานีออกมาจากราชอาณาจักรไทย โดยที่มันไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะผิดกฎหมายมันจะผิดหลักการปกครองอย่างไรไม่สนใจเพราะอำนาจอยู่ในมือกูจะทำน่ะใครจะกล้าหืออะไร นี่มันนิสัยเด็กเอาแต่ใจตนเองชัดๆเลยนะครับ เป็นไงล่ะครับพวกที่ไปเลือกคนพวกนี้เข้ามา จะต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยหรือไม่ล่ะครับ ขอสนับสนุนนะครับเรียกร้องให้ขุนทหารให้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยใช้กฎหมายดำเนินการกับพวกที่คิดกบฏทุรยศต่อชาตินะครับ เอาตัวมาลงโทษตามกบินบ้านกบินเมืองให้หมดทุกตัวคนที่เกี่ยวข้องอย่าปล่อยให้พวกกบฏเนี่ยลอยนวลนะครับ